ขับตามฮอ
ให้ให้เรือขับตามฮอ
อืมอยู่ฝั่ง
ที่ไหนเขาจอดข้างหลังเลย
จอดนั่นแหละ ตำรวจหรือเปล่า สองลำ
ใส่หน้ากากโดนจับไม่ใช่เหรอ
เห็นเห็นเป็นหมอนะ
ถอดถอดถอดหน้ากากถอดหน้ากากลงมาแล้ว ใส่หน้ากากเขาจับเลย
ก็แทงมันดิมันแทงได้ไม่ใช่เหรอไม่มีกฎหมาย
แทงได้แทงได้
ไหวเหรอ
ถอดละกูถอดละขึ้นไปหาก่อน
กูถอดละเหมือนกัน แต่ใจไม่กล้า
อ๋อ
หาอะไรเหรอครับคุณตำรวจ ฮะ ยิงทำไมอ่ะ เอา ยิงทำไมอ่ะครับ
ใส่หน้ากากไงครับ
หน้ากากอะไรอ่ะ
อันนี้มันผ้าปิดปากไม่ใช่เหรอครับ
หน้ากากครึ่งใบนี่มันนี่มันผ้าปิดปาก
ก็หน้ากากเหมือนเลยครับ
ฮะ
ฮะ
อ้าวตำรวจยังใส่เลยมันเป็นอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้มันผ้าปิดปากเหรอคุณคุณตำรวจครับไม่ใช่
อะไรอ่ะ
อันนี้เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับเนี่ย
หน้ากากนะ
แค่ผ้าปิดปากเองไม่ใช่หน้ากากเต็มใบเนี่ยคะ
ใช่ครับ
ใช่
ก็ปิดบังใบหน้าไงครับ
อะ
ฮะถ้าปิดบังใบหน้าต้องแบบเต็มใบไม่ใช่เหรอคะแบบนี้มันผ้า
ไม่ไม่ไม่ ใช่ครับ
ชื่อชื่ออะไรครับเนี่ยคุณตำรวจ
ปิดปากอ่ะ
ชื่อเติ้ลครับ
เพราะเพราะว่าคุณตำรวจน่าจะเข้าใจผิดนะครับอย่างเงี้ย
แล้วเมื่อกี้ไม่จับเพื่อนเหรอครับ
จริง
ข้างหลังก็ใส่นี่คะ ถ้าเต็มใบมันต้องแบบนี้หรือเปล่าถ้าเต็มใบมันต้องแบบนี้หรือเปล่า
ตำรวจเองก็ยังใส่เลย ใช่
ใช่หรือเปล่า
อ๋อใช่สิครับมัน
เอา
ใครอะไอ
จะไม่ใช่ล่ะ
ใช่นี่คะ
วินเหรอ วินวินเหรอ
อุ้ยเก่งจังเลยนะครับนี่
ใช่ครับ ใครเนี่ยคนเนี้ย
เก่งจังเลยอะไรครับผมพูดดีๆแล้วเนี่ยเก่งจังเลยอะไรครับ คุณควบคุมอารมณ์ตัวเองหน่อยไหม
ผมก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ
ไม่ได้อะไรแล้วจับทำไมครับเนี่ย
แล้วพี่โอมอ่ะ
ฝากอาวุธนะครับฝากอาวุธนะครับ
ไม่ได้อะไรแล้วจับทำไมอ่ะ
อาวุธฝากอาวุธฝากอาวุธฝากอาวุธ เขาฝากอาวุธจะแทงตำรวจครับ เขาฝากอาวุธจะแทงตำรวจครับ
ไอ้เหี้ยนี่
คนคนนี้เขาเขาฝากอาวุธจะแทงนะ
หึ อะไรอ่ะ อ่ะ ไอ้เหี้ยนี่มั่วทรงแล้วนี่ ได้อยากเล่นกูจัดให้อยู่ละไอ้เหี้ยหลวด
เฮ้ยมึงปล่อยกูดิมึงปล่อยกูดิเอาเอาคนเดียวพอ
เหี้ยเล่นปัญญาอ่อนชิบหาย
ขอมัน
โอเคครับ
เดี๋ยวกูเอาเหี้ยปืนก่อน โชว์เลือดเลยอะ
เอ้ยมึงเจอกูนี่มา มาเจอกูนี่มา
โชว์เลือดเลย โชว์เลือดเลยมาจี
เอ้ยมึงมาเจอ
รอยิงเลยรอยิงเลยเดี๋ยวจับให้
สวย สวย มาดิ
ใช่ไหมเลยมี
ว่า
สวย ฮะ
สวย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 
กูโดนอีโมได้ไงอ่ะ กูโดนอีโมได้ไงวะ คุยหมอเล่นได้ไงวะไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนชิบหาย แล้วหมอเล่นได้ไงวะโคตรปัญญาอ่อนนะไอ้เหี้ย คุยมึงก็ไล่ชุบรัวๆดิปัญญาอ่อนเกินไอ้เหี้ย
อุ้มเลย
ที่วางวางศพแล้วเรามาคุยกัน
พี่พี่เด้งเด้งหน่อยครับ เอ้ย อุ้มไม่ทันหรอก
ไอ้เหี้ยงงชิบหาย
ถ้าใส่เสื้อถ้าใส่เสื้อกั๊กอะ
ไม่ลีเมื่อกี้เมื่อกี้ลีใส่เสื้อกั๊กไง
เอา
ใช่ใช่
มันเล่นไม่ได้
ชิบหาย
ใช่ใช่
ต่อย
นั่นแหละไม่ไม่ถ้าใส่เสื้อกั๊กห้ามเล่นเลยวันก่อนนี้เสื้อกั๊กก็คือได้ได้แต่รอได้แต่รอชุบ
ถ้าลีอยากเล่นอ่ะลีต้องไม่ใส่เสื้อกั๊ก
ใช่ต้องไปใส่นี่แบบ
หายลืม
ยัง
ลืมจะเปลี่ยนชุดมาอยู่แล้ว ต้องก็ต้องชุบคืน
ยกให้เขาก็ได้
ยกยกให้เขาไปเลยใช่ใช่
ยกให้เขาไปเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้หมอทำผิด ไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องเสื้อกั๊กกันในประชุมรอบก็ได้
โอเคเดี๋ยวคุยอีกรอบเดี๋ยวคุยอีกรอบโทษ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  ผมกะแบบ ถอดแล้วง่ายคือลืมเอาชิบหายลืมใส่สูตร เพราะว่าอยู่กดใส่สูตรมาแล้วมันไม่ติด โทษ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  นะครับ
โทษทีนะคุณพอดี พวกผมผิดกฎกันเองโทษทีนะครับ
มึงมึงเอากับกูตัวตัวเปล่ามึงเอากูตัวตัวเปล่า
ทำไมอ่ะ
เอาปะ มึงเอากูปะ
ใจเย็นนะคุณใจเย็น
เอาปะ
ทำไมอ่ะ
ไม่นี่หลวดอันนี้อันนี้หลวด
มึงเอากูปะ
อันนี้อันนี้เรือเรืออะไรอ่ะครับชื่อชื่ออะไรอ่ะ
กูถาม
โอ้
ชื่อชื่ออะไร
เรื่องอะไรอ่ะเรื่องอะไร
ชื่ออะไรไม่ไม่คุณทำเรืออะไรอ่ะเรืออะไรอ่ะ
ไม่มึงเอากูเปล่า มาดิมาดิ
เรืออะไรอะ
กูดิมาดิมา
เรืออะไรอ่ะ
เรื่องอะไรล่ะ
ไม่ก็เลื้อนอะไรล่ะอยู่ดีมายิงจับอ่ะเรืออะไรอ่ะ
หน้ากากครึ่งใบก็จับ
เอาเปล่า
เรืออะไรอ่ะใช้อำนาจในทางที่ผิดเหรอ หรือไง มี power
เรื่องยังไงอะครับเรื่องยังไงอะ
เอาไหม
ก็เลือนไหมล่ะเลือนไหมล่ะ
กูถาม เอาไหม
คือถ้าถ้าใส่ครึ่งใบมันก็ใส่ครึ่งใบมันโดนหมดเลยใช่ไหม
อะไรครึ่งใบครึ่งใบอ่ะเอาดีๆนะเอาดีๆนะครึ่งใบอะไรพูดพูดพูดมาพูดมาพูดมา
ใบอะไรอ่ะ
ครึ่งใบอะไรพูดครึ่งครึ่งใบอะไรพูดมาพูดมาพูดมาครึ่งใบอะไร
ผมไม่ได้ยุ่งกับหมอด้วย
เก็บอุปกรณ์
ครึ่งใบอะไรกูยังไม่ได้พูดอะไรเลยครึ่งใบอะไร
ไม่ได้พูดอะไรมึงพูดมาเต็มปากเลยเมื่อกี้
จำผิดเสียงเปล่าผิดคนเปล่า
อะไรอะไรผิดคนอะไรโคตรมึนอ่ะ
มึนชิบหาย
ไอ้นี่ก็น้องกูทำไมกูจะจำเสียงน้องกูไม่ได้ฮะ
อย่าอย่าอย่ามึนขอร้องอย่ามึนอย่ามึน
อย่ามึน เอาไหมถามเนี่ยเอาเปล่าตรงเนี้ย
มึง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 พูดคำว่าขอโทษยังดีกว่าอีกนะตรงๆอ่ะ
เอาดิให้มึงเลือก
ไม่มึงพูดคำว่าขอโทษยังยังดูดีกว่าอีกนะเว้ยกูจะบอกให้
อันนี้ไม่บอกผิดคนเปล่าผิดคนเปล่ามึนอะไรอ่ะมึนอะไร
มา มาแก้ตัวอะไรอ่ะมึงจะโชว์แอคอะไรอ่ะไม่เข้าใจมาเยอะละอายเหรอหรือไง
เอาดีมาดีมา
มึงพูดคำว่าขอโทษยังดูดีกว่านะกูบอกก่อน
เป็นได้ไงวะไอ้เหี้ย
โง่ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควาย
คนโง่เลย
พูดคำว่าขอโทษยังดูดีกว่าอีกนะเว้ย
แทงกูได้กี่
จำไม่ได้
ไว้สัตว์มีดก็โง่ไอ้สัตว์
เอลีลีกับเลลี
นี่มันดีกว่าเดวดาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพูดไม่เป็นหรอขอโทษอ่ะมึงเป็นเป็นหน่วยงานประเภทไหนของมึงวะ
ศักดิ์ศรีไงศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีศักดิ์ศรี
ขี่มันเขาพอ
ผู้หญิงอยู่ผู้หญิงอยู่ศักดิ์ศรีไง
ทุเรศ
หล่อไงได้หล่อไง
ปีแล้ว
ได้หล่อไง
กูไอ้ควาย
ได้เท่ไงควายโง่ไม่อยู่หยิบมาจับหน้ากากครึ่งใบ
เออไอ้เหี้ยมันติงตองก็เปล่าวะไอ้เหี้ย
แล้วแม่งมีบอกหน้ากากไงครับ
ไอ้เหี้ยงงกับแม่งเลยสัตว์แอคไงเหี้ยแอคโชว์สาวไอ้เหี้ย
แต่ว่าแต่ว่าแบบใช้ฮอหน่วยงานมามาทำ
แอคชิบหายไอ้เหี้ย
ไล่เคสในเมืองรถแรงไม่ได้เปล่า ตรงเนี้ย
แอคจริงนะเว้ยไอ้เหี้ยโคตรทุเรศอ่ะไอ้เหี้ยมึงพูดคำว่าขอโทษยังดูดีกว่าอีกไอ้สัตว์
หมอชุบตำรวจ refill แทงหนูคนเดียวยับยับเลยอะฟื้นฟื้นค่าฟื้นค่า
เมื่อกี้กูนึกในใจแล้วถ้าหมอเล่นแบบนี้เดี๋ยวถ้าหมอมาชกคนอื่นกูว่าเอามันด้วยละกัน
เออเราตีหมอได้ปะ
ใช่ ยิ่งไม่มีกฎหมายอยู่ อืมแต่เขาขอโทษแล้วไง
หมอกูไม่เตือนหรอก
แทงแทงหลังกูไม่หยุดเลยกูจะเอาไอ้เหี้ยหลวดเนี่ยกูไม่ยุ่งกับหมอเลยเมื่อกี้
มีร้อนอ่ะกูว่า ร้อนอ่ะร้อนเผาเลยอ่ะเราไปรวมในเมืองไม่ได้นะอย่าอย่าอย่ามึนนะเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่ามึนมึนไปรวมในเมือง
นะไปรวมในเมืองอ่ะมึงรอดูเลย
เราเข้าไปในเมืองไม่ไรวะ